ตัวอย่างการเขียนวงจรไฮดรอลิกนะครับด้วยโปรแกรม Festo FluidSim นะครับก็จะมีวิธีการเขียนดังต่อไปนี้ อันดับแรกนะครับให้เราเปิดไปตัวโปรแกรมที่เราจะใช้นะครับก็คือตัวนี้ครับที่เป็นในส่วนของการเขียนวงจรไฮดรอลิกนะครับจะเป็นตัวภาษาอังกฤษด้านในนะครับสังเกตให้ดีจะเป็นตัว H นะครับ เดี๋ยวมาคลิกเข้ามาในโปรแกรมนี้เลยนะครับ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างใบงานที่เราจะใช้เขียนกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะใช้ใบงานนี้นะครับในการเขียนวงจรก็คือวงจรควบคุมกระบอกสูบไฮดรอลิกแบบต่อเนื่องสองกระบอกสูบนะครับโดยใช้วาล์วจัดลำดับนะครับ Sequence Control ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ บวก หนึ่งจุดศูนย์ ลบนะครับหนึ่ง ตัวทีครับ หนึ่งจุดศูนย์ บวก สองจุดศูนย์ บวกนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ลบ แล้วก็ สองจุดศูนย์ ลบนะครับในช่วงที่ลบเนี่ยสูบหนึ่งกับสูบสองจะเคลื่อนที่เข้าพร้อมกันนะครับเราใช้วงจรนี้ในการเขียนนะครับอ่ะทีนี้กลับไปที่โปรแกรมนะครับ สิ่งที่เราเห็นในตัวโปรแกรมนะครับหนึ่งเลยแถบเครื่องมือที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นี้ก็คือการคลิกที่เครื่องหมายลบเพื่อปิดตัว สลักขึ้นมาให้มันดูเรียบร้อยก่อนนะครับบางคนเนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วเครื่องมือกระจายอยู่อย่างเงี้ยนะครับบางทีเนี่ยมันต้องเลื่อนหาแล้วมันดูลำบากนะครับเราพยายามคลิกที่เครื่องหมายลบเนี่ยเพื่อปิดปิดเครื่องมือนะครับให้มันเหลือน้อยที่สุดอย่างนี้ก่อน นะครับอ่ะหลังจากนั้น ก่อนเริ่มเขียนวงจรนะครับก็ให้ทำการเปิดหน้ากระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นครับโดยไปคลิกที่รูปหน้ากระดาษที่อยู่มุมบนด้านซ้ายมือนะครับคลิกขึ้นมา นี่นะครับมันก็จะมีหน้ากระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าใครต้องการแผ่นที่สองเนี่ยนะครับคลิกขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมครับมันจะขึ้นมาละสองแผ่น นะครับตอนนี้ผมเลือกแค่แผ่นเดียวนะครับเลือกแค่แผ่นนี้ นะครับทีนี้ก่อนเริ่มเขียนเนี่ยให้เราทำการตั้งค่าหน้ากระดาษให้เราอยู่ในค่าที่เราต้องการก่อนอสมมุตินะครับต้องการให้เป็น เอ สี่ แนวนอนนะครับหรือคนอื่นอาจจะตั้งเป็นอย่างอื่นก็ได้หมดนะครับอันนี้ผมกำหนดขึ้นมาว่าจะตั้งเป็น เอ สี่ แนวนอนวิธีการตั้งค่า เลื่อนเมาส์ไป ตรงคำว่าไฟล์ นะครับแล้วก็เลื่อนไปตรงคำว่า drawing size ก่อนนะครับ อ่าโอเคครับของผมตอนนี้อยู่แนวนอนแล้วอ่าอยู่ที่หน้ากระดาษ เอ สี่ แล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากเลือกเป็น ค่าหน้ากระดาษอื่นเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ผมขอเลือกเป็น เอ สี่ แนวนอนนะครับ กดโอเค นะครับเราก็จะได้หน้ากระดาษขึ้นมาแล้วหนึ่งแผ่น นะครับ หลังจากนั้นนะครับไปดูในใบงานนะครับ ว่าเราจะเริ่มเขียนอะไรก่อน ในใบงานเนี่ยผมเริ่มต้นเขียนกระบอกสูบก่อนแล้วกันนะครับกระบอกสูบเราใช้เป็นกระบอกสูบทำงานสองทิศทางสองกระบอกสูบนะครับเดี๋ยวดึงออกมาก่อนสักหนึ่งสัญลักษณ์นะครับกระบอกสูบทำงานสองทิศทาง กระบอกสูบนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเครื่องมือที่เราจะได้ใช้กันเนี่ยนะครับ จะอยู่ในคำสั่งคำว่าไฮดรอลิกเป็นหลักนะครับ แถบอื่นเนี่ยเราจะยังไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ เราใช้ตัวนี้ก่อนเป็นหลัก คลิกที่เครื่องหมายบวกได้เลยครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีอุปกรณ์แยกย่อยออกมาอีก สี่ ตัวนะครับ กระบอกสูบอยู่ในคำสั่ง Actuator ครับ คลิกที่เครื่องหมายบวก แบบนี้นะครับ สัญลักษณ์ของกระบอกสูบแบบ สอง ทางเมื่อสักครู่เนี่ย อันนี้ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ สอง ทางใช้ได้หมดเลย อันไหนก็ได้นะครับ แต่ผมต้องการเลือกให้ตรงตามใบงานก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับ มันจะตรงตามใบงานอย่างนี้เลยนะครับ หรือถ้าใครเลือกตัวอื่นออกมา อย่างเช่นผมเลือกตัวนี้ออกมานะครับ สามารถเซตค่าให้เป็นตัวนี้ได้ไหมได้นะครับ ก็คือดับเบิลคลิกที่สัญลักษณ์เห็นนะครับ ก็เลือกคลิกออกครับ มันก็จะได้เหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้ถ้ามันเล็กเกินไปนะครับ เลื่อนเมาส์ไปคลิกแว่นขยายด้านบนครับ มีบวกกับลบนะครับ เราต้องการให้มันเห็นชัดขึ้นอ่ะเราคลิกที่แว่นขยายเครื่องหมายบวกนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะกระบอกสูบสองทิศทางเนี่ยเราใช้สองลูกนะครับดึงออกมาสองกระบอกสูบนะครับ สูบหนึ่งสูบสองวางเรียงกันแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของอุปกรณ์ทำงานนะครับ ก็คือกระบอกสูบทำงานสองทิศทาง อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูในใบงานกันนะครับ ว่าตัวต่อไปเราจะต้องเลือกสัญลักษณ์อะไรออกมาใช้งานต่อนะครับอ่าเราขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์ในเรื่องของวาล์วจัดลำดับความดันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับอ่าไปดูที่ตัวโปรแกรมนะครับ สัญลักษณ์ของวาล์วจัดลำดับเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ได้มีมาให้โดยตรงนะครับ เราต้องไปไปเพิ่มเติมด้วยตัวเราเองนะครับวิธีการนำสัญลักษณ์ตัวนั้นมาใช้นะครับ ก็คือทำแบบนี้นะครับ เลื่อนเมาส์ไปคลิกคำว่าวาล์วนะครับคำว่าวาล์วก่อน คลิกที่เครื่องหมายบวก เสร็จแล้วเลื่อนเมาส์มาคลิกคำว่า pressure control valve นะครับ ตัวนี้เราเลือกใช้เป็น pressure relief valve ตัวนี้นะครับ ดึงออกมาก่อน หนึ่ง ตัวนะครับ หนึ่ง ตัวทีนี้ปิดไป อีกตัวหนึ่งที่เราต้องเลือกนะครับ เราเลือกเป็น shut off valve ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย and flow control valve ตัวนี้นะครับ เราเลือกเป็นสัญลักษณ์ check valve ออกมานะครับ เดี๋ยว check valve มี สอง ตัวนะครับ แบบมีสปริงกับแบบไม่มีสปริง ที่เราใช้เป็นแบบไม่มีสปริงนะครับ เราเลือกตัวนี้เลย ออกมา หนึ่ง ตัวนะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปดูในวงจรอีกรอบนึงลูกศรต้องชี้ขึ้นนะครับมี check valve ตัวนี้ก็ต้องชี้ขึ้นเหมือนกันนะครับวิธีการทำแบบนี้นะครับ เราคลิกหมุนที่ไอคอนนี้นี่เลยครับ คลิกได้เลยอ่าโอเคลูกศรชี้ขึ้นแล้ว แล้วก็ผมต้องการให้รู A อยู่ด้านบนนะครับ โอเค คลิกขึ้นอย่างนี้ได้เลย นะครับ ก็จะได้ออกมาอีกหนึ่งตัวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ซูมเอานะครับ ให้มันเล็กลงนิดนึงนะครับ จะได้เห็น พื้นที่เต็มๆ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราได้สัญลักษณ์สองตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ กลับไปดูในวงจรตัวถัดไปที่เราจะต้องใช้ก็คือ วาล์วบังคับทิศทาง สี่ทับสาม นะครับ ตำแหน่งกลางเปิดแบบนี้นะครับ สี่ทับสาม ตำแหน่งกลางเปิดนะครับ รู A กับรู B นี่เป็นตำแหน่งกลางปิดอย่างนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์รูปพวกนี้เลยนะครับ วิธีการเลือกใช้นะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์ ไปคลิกคำว่าวาล์วเหมือนเดิมครับ แต่เราเลือกเป็นตัวแรกตัวนี้เลย คลิกที่เครื่องหมายบวก นะครับ วาล์ว สี่ทับสาม ไม่ได้มีมาให้นะครับ ไม่ได้มีมาให้อ่ะเราเลือกเป็น สี่ทับสอง ก่อนแล้วกัน ดึงวาล์ว สี่ทับสอง ออกมา หลังจากนั้นดับเบิลคลิกที่วาล์ว สี่ทับสอง นะครับ เราจะเซตเป็นวาล์ว สี่ทับสาม กันนะครับ ตัวนี้เลือกใหม่ครับ ให้เราเลือกเป็นรูปนี้ รูปนี้ ตามใบงานนะครับ ส่วนตำแหน่งที่สาม เราเลือกเป็นสัญลักษณ์รูปนี้ครับ ลูกศรไขว้กันอย่างนี้นะครับ อ่า อย่างนี้ กดโอเค อ่ะ เดี๋ยวไปเช็คนะครับว่าตรงกับใบงานไหม โอเคครับ ตรงกับใบงานเรียบร้อยนะครับ ก็ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ทีนี้กลไกครับ กลไกต้องใส่เป็นอะไร มีคันโยก มีสปริง ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นสปริง นี่นะครับ วิธีการเซตค่าครับ ดับเบิลคลิกเหมือนเดิม ฝั่งด้านนี้นะครับ จะมีคันโยกแล้วก็สปริง อันดับแรกเราเลือกคันโยกมาก่อน คันโยกตัวนี้ครับ ถ้าเป็นตัวถัดมาเนี่ยจะเป็นคันโยกล็อกตำแหน่งนะครับ เราเลือกเป็นแบบไม่ล็อกตำแหน่ง ตัวนี้นะครับ แล้วก็สปริงครับ อีกตัวหนึ่งให้คลิกคำว่าสปริง อ่า ได้แล้ว อีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นสปริงเพียงอย่างเดียว ให้ ให้เราคลิกที่สปริง ครับ แล้วกดโอเค นี่นะครับ เราก็จะได้วาล์วบังคับทิศทางนะครับ ออกมาอีกหนึ่งตัว อุปกรณ์ตัวถัดไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูในใบงานอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ได้แล้ว ตัวถัดมาครับ เป็นชุดต้นกำลังนะครับ ชุดต้นกำลัง ก็จะอยู่ในคำสั่งนี้นะครับ อะไรที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ให้เราคลิกเครื่องหมายลบปิดไปก่อน ชุดต้นกำลังอยู่ในคำสั่ง supply email นะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวก ตัวนี้นะครับ หรือจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช้ตัวนี้ มันก็ต้องดึงสลัก ถังออกมาด้วยนะครับ ถังพักน้ำมัน นะครับ แต่ถ้าใช้ตัวนี้เนี่ยจบเลยนะครับ ดึงออกมาเลย แต่มันจะใหญ่หน่อยนะครับ ดึงออกมาเลย เราก็จะได้ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ทั้งหมดที่เราได้ดึงออกมานะครับ ตามวงจร ทีนี้เรามาลากเส้นวงจรให้เกิดเป็นเส้นวงจรขึ้นมาตามรูปนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ เริ่มต้นเลย ผมเริ่มต้นลากเส้นวงจรจากรู P ของชุดต้นกำลัง เข้ารู P ของวาล์วสี่ทับสาม แบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วรู T ของวาล์วสี่ทับสามเนี่ยเป็นรูที่เราจะต้องต่อน้ำมันไหลกับถัง ต่อเข้ารู T นี้หรือ ที เอส ก็ได้ ได้ทั้งสองรูนะครับ ผมเลือกเป็นรู T ตัวนี้ใกล้ๆแล้วกัน นะครับ ส่วนรู ที เอช เราไม่ได้ใช้งาน ก็ดับเบิลคลิก แล้วก็เลือกคำว่า Shut up แล้วกดโอเคเพื่อปิดการใช้งานรูนี้ นะครับ หลังจากนั้นรู A นะครับ รู A ต่อไปจุดไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในวงจร รู A ต่อเข้าสูบหนึ่งทางด้าน ซ้ายมือ นะครับ ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ต่อเข้ารู P ของ ของวาล์วตัวนี้นะครับ ของวาล์วจัดลำดับนะครับ ต่ออย่างนี้นะครับ รู A ต่อไปหาสูบหนึ่งทางด้านซ้ายมือ นะครับ ตัวนี้มันเลื่อนได้นะครับ เลื่อนได้ แล้วก็รู P ต่อมาจากรู A เหมือนกันครับ ต่อแบบนี้ นะครับ ต่ออย่างนี้เลย หลังจากนั้น นะครับ หลังจากนั้น รูรู T รู T ของวาล์วจัดลำดับ เราต่อเข้าทางด้านซ้ายมือ รูซ้ายมือของสูบสอง นะครับ ต่อเข้าทางด้านซ้ายมือของสูบสอง เราเลื่อนเลื่อนมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ เลื่อนมาอย่างนี้ก็ได้ แบบนี้นะครับ ส่วนเช็ควาล์วนะครับ ให้ต่อแบบนี้ นะครับ ให้ต่อแบบนี้ นะครับ ให้ต่อแบบนี้ อ่ะโอเคนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนรู B ของวาล์วสี่ทับสาม ต่อเข้าสูบหนึ่งทางด้านขวามือ แล้วก็สูบสองทางด้านขวามือเหมือนกัน นะครับ อ่ะต่อเลยนะครับ รู B ต่อเข้าสูบหนึ่งก่อนเลย ทางด้านขวามือ นะครับ ทางด้านขวามืออย่างนี้ อ่ะทีนี้เส้น ทีนี้อีกอันนึงครับ รู B ต่อเข้าทางด้าน ทางด้านนี้นะครับ ผมขอขยับวงจรให้ดูสวยงามนะครับ แบบนี้ ต่อเข้าทางด้านขวามือของสูบสองเหมือนกัน นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ในการลากเส้นวงจรขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น ผมจะทำการเซตค่า เซตค่าวาล์วจัดลำดับก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เบื้องต้นผมตั้งเป็นสัก อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเอาตามนี้ก่อน เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเซตวาล์วจัดลำดับประมาณนี้ก่อน ต่อไปเป็นการใส่โค้ดให้กับอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูในใบงานอีกรอบนึงนะครับ เห็นนะครับ เราจะใส่โค้ดให้กับอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเราจะใส่ทั้งหมดสี่ตัว นะครับ วิธีการใส่โค้ดนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์เดี๋ยวเรา คลิกปิดคำสั่งต่างๆก่อน ให้เราเลื่อนเมาส์ไปตรงคำสั่งสุดท้ายเลยครับ ด้านล่างตามรูปเลยนะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวก แล้วเอาเมาส์ไปเลือกคำว่า text นะครับ ตัวนี้นะครับ ดึงคำว่า text เนี่ยออกมาวาง แบบนี้ เสร็จแล้วดับเบิลคลิกที่ text ครับ แล้วก็พิมพ์โค้ดเข้าไปครับ ตามในใบงานเลยครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ เราก็จะได้โค้ดออกมานะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปลองเปรียบเทียบกับใบงานนะครับอ่ะใบงานมันมีกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับอ่ะถ้าจะใส่ให้ตรงกับใบงานเนี่ย วิธีการนะครับดับเบิลคลิก คลิกคำว่า frame text ครับ แล้วกดโอเค แบบนี้นะครับอ่ะต่อไปครับเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ใส่โค้ดเหมือนกันเลย ผมจะ Copy ตัวนี้ไปเลยนะครับขี้เกียจไปดึงแล้วมาเซตค่าใหม่นะครับ Copy แล้ววาง นะครับ หรือเราจะใช้แป้นพิมพ์ก็ได้นะครับ Ctrl C ก็คือ Copy Ctrl V ก็คือวางนะครับ มันจะไว อันนี้เลือกเป็น สองจุดศูนย์ แล้วกดโอเค หรือกด Enter ก็ได้ครับจะได้ไว อ่ะถัดไปครับ ผม Copy ตัวนี้แล้วกันนะครับ จริงๆเนี่ยเราไม่ต้อง Copy ซ้ำก็ได้ครับ ตอนนี้ข้อมูลมันยังจำการ Copy ซ้ำอันเก่าอยู่ เราสามารถกดวางได้เลยครับ หรือ Ctrl V ได้เลยครับ เอามาใส่ตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น สองจุดสอง นะครับ ถัดไปครับ ตรงนี้จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นี่คือการใส่โค้ดนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะต่อไปครับ เมื่อเราเขียนวงจรเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบการทำงานของวงจรกันนะครับ วิธีการทดสอบเริ่มต้นก็คือกดปุ่ม Start ด้านบน เห็นนะครับ ปุ่ม Start ด้านบนเนี่ย เมื่อกดตรงนี้ปุ๊บ มอเตอร์ไฟฟ้านี้จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ ปั๊มน้ำมันเนี่ยเริ่มปั๊มน้ำมันเข้าไปยังจุดต่างๆนะครับ ก็คือเข้า P ออก T นะครับ รออยู่อย่างนี้ นะครับ ทีนี้เอานิ้วไปกดที่คันโยกครับ กดที่คันโยก เห็นไหมครับ สูบหนึ่งออก สูบสองออก นะครับ อันนี้ผมผมกดค้างนะครับ แต่ถ้าปล่อยมือเนี่ย เห็นนะครับ มันจะอยู่ตำแหน่งตรงกลางนี้นะครับ ทีนี้เราต้องดึงคันโยกเลื่อนไปทางด้านซ้ายครับ เพื่อทำให้ลูกสูบมันเคลื่อนที่เข้าครับ ต้องดึงไปอ่ะผมเอาเมาส์มาคลิกตรงด้านท้ายของวาล์วแล้วกันนะครับ ดึงคันโยกไป เห็นไหมครับ ลูกสูบจะเคลื่อนที่เข้าพร้อมกันเลย นะครับอ่ะอีกทีหนึ่งนะครับ สูบหนึ่งออกก่อน สูบสองออกที่หลัง นะครับ แล้วแล้วปล่อยมือจากคันโยก ดึงคันโยกไปอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ใช้วิธีการ คลิกด้านท้ายของวาล์วแล้วกันครับ ลูกสูบเข้าพร้อมกันนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือ ตัวอย่างการเขียนวงจรไฮดรอลิกนะครับ ที่ผมกำลังเขียน โดยใช้ตัวอย่าง ใบงานนี้ นะครับ ก็หลักการเขียนคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเขียนวงจรแล้วก็ทำการทดสอบวงจรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเซฟงานกัน วิธีการเซฟงานนะครับ ก็ให้เราเลื่อนเมาส์ไปตรงคำว่าไฟล์ นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Save As นะครับ จุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ บางคนเนี่ยมันบางคนเนี่ยเผลอเอาเมาส์ไปคลิกที่โฟลเดอร์อื่น โดยที่โฟลเดอร์ที่เราจะต้องการเซฟเนี่ยไม่ได้ถูกคลิกนะครับอลองไปดูนะครับ คำว่าเซฟมันจะไม่ขึ้นให้เราเซฟนะครับ ฉะนั้นเราต้องเลือกก่อน เราจะเซฟโฟลเดอร์นี้คลิกก่อน เสร็จแล้วไปเลือกคำว่าไฟล์ แล้วเลือกเป็น Save As นะครับ Save As เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการเซฟไว้ครับ ทางที่ดีเนี่ยควรเซฟไว้ในไดรฟ์ D ของคอมพิวเตอร์นะครับ หรือสร้างเป็นโฟลเดอร์ส่วนตัวของเราเอง นะครับอ่ะอันนี้ผมไม่ได้สร้างโฟลเดอร์ไว้นะครับ ผมเลือกสร้างโชว์หน้าเดสก์ท็อปเลย แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วตั้งชื่อใบงานครับ ตั้งชื่อใบงาน นะครับ อันนี้ผมสมมุตินะครับ ตั้งเป็นใบงานที่หนึ่ง อ่ะ ผมตั้งเป็นใบงานที่สองแล้วกัน ใบงานที่หนึ่งผมได้เขียนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เป็นใบงานที่สอง นะครับ แต่เวลาเราจะตั้งชื่อเนี่ย เราควรตั้งชื่อตรงตามใบงานที่เราเขียนนะครับ เพื่อส่งอาจารย์ผู้สอน แต่เนี้ยผมสมมติในการตั้งชื่อใบงานนะครับ ก็เลยขอตั้งเป็นชื่อนี้ก่อน นะครับ ส่วนนามสกุลไฟล์ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ แค่นี้พอนะครับแล้วกดเซฟ โอเคครับ เซฟเรียบร้อยแล้ว กดปิดได้เลย เมื่อกี้ผมเลือกเซฟไว้หน้าเดสก์ท็อป นะครับ ผมพิมพ์ว่าใบงานที่สองอ่ะอยู่นี่ครับ ไฟล์ของงานจะเป็นอย่างนี้ครับ หน้ากระดาษเปล่าๆขาวๆนะครับ บางคนดับเบิลคลิกเข้าไปดูเนี่ยดูไม่ได้นะครับ ถ้าจะดู งานของเราเนี่ยต้องไปเปิดในโปรแกรมเท่านั้น นะครับ แม้กระทั่งบางคนส่งงานไปในเราเอาไฟล์เนี่ยนะครับ ส่งงานอาจารย์ผู้สอนใน Google Classroom ไปเลยนะครับ แม้กระทั่งเราเปิดใน Google Classroom เนี่ยมันเปิดไม่ได้นะครับ ยกเว้นแต่เราจะดาวน์โหลดมาก่อนแล้วค่อยมาเปิดในคอมพิวเตอร์ นะครับวิธีการเปิดนะครับ เปิดไฟล์งานวิธีแรกครับ เป็นวิธีลัด ผมลากตัวไฟล์โปรแกรมไปวางในโปรแกรมเลยครับ วางให้ถูกโปรแกรมนะครับ อันนี้เป็นงานไฮดรอลิกก็วางงานไฮดรอลิกนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมา อย่างนี้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งที่เปิดปกติครับ Open File ปกติทั่วไปครับ แล้วก็เปิดมันขึ้นมาครับ เนี่ยครับ หรือจะ Open File ที่นี่ก็ได้ครับคำว่าไฟล์นะครับ Open เหมือนกันนะครับ ในการเปิดไฟล์ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการเซฟเซฟงานแล้วก็การเปิดไฟล์งานที่เราเขียนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ